โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่อยู่ผมมาตั้ง Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเอ่อ การสร้างที่ฮิวเลือดและมานานะครับผมโดยการเพิ่มแบบรัวๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆ แล้วก็แจก map อาวุธด้วยนะครับผมนะ เป็นอาวุธที่แบบ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่อาวุธเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าอุปกรณ์นะครับนี่เขาเรียกว่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ใหม่นะครับ อุปกรณ์ใหม่ของ patch หนึ่งจุดสี่นะครับ เป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ ไหนวะนี่นี่นี่อยู่กล่องนี้นะ เป็นอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดใน หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับผมเป็นของไอเทมใหม่ที่มันจะช่วยเราเป็นอุปกรณ์เสริมแบบ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็มีกล่องนึงนี่จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมีทุกอย่างนะครับผมของ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นอุปกรณ์นะ เนี่ยอุปกรณ์ ได้จากบอสจากคราฟอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จาก map ที่แล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ <coughs> นี่ พวกดาบมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะใช้ เอ่อ อันนี้แล้วกัน นี่ มา เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรา บอกเรื่องแมปไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ รอบนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ สอนทุกคนเนี่ยสร้างนะฮะ สอนสร้างเนี่ยไอ้อันนี้เป็นตู้ฟาร์มเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นพวกฮิวเลือด เวลาเราตีอีเวนต์แล้วก็วาร์ปเข้ามาข้างในนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาผมเดินผ่าน เห็นปะ ร้อยเลือดยี่สิบ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยจะเดินอย่างเงี้ย นะครับ แล้วยิ่งเราเดินเร็วนะครับ นี่ใช้สัตว์เดินปั๊บปั๊บปั๊บ เดินรัวๆไม่ว่าเราจะแบบไม่ว่าจะตอนเราสู้อยู่นะครับ เราก็มาเดินได้นะครับ เราก็ได้เลือดตลอดนะครับ เนี่ย เราได้ตลอดนะครับ เนี่ยแบบเนี่ยผมใช้นี้ด้วย เห็นว่าว่ามานามันจะฟื้นมากนะครับ ฟื้นไวมากมานา คือเหมือนเราไม่เสียมานานะครับ ถ้าเกิดฟาร์มในนี้นะ เห็นปะ มันจะเด้งไว เห็นปะ เนี่ยดูดูข้างขวาครับจอข้างขวาเห็นปะ นะมานาเหมือนไม่ลดอ่ะ เพราะมันเพิ่มนะครับมันเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มทีละร้อยทีละร้อยเดินสองอันก็ตันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมเราต้องใช้เอ่อ นี่ Green Wish นะครับผมเป็นสายไฟสีเขียวนะครับ แล้วก็เอ่อนี่ฮะ บูไอบูอะไรวะ บูพิเซอร์แพดนะครับนี่ต้องใช้นะครับ ก็มาไว้ตรงนี้นะครับ มีตรงนี้แล้วก็อ๋อรูปปั้นนะครับผมเราต้องการรูปปั้น เราต้องการรูปปั้นหัวใจนะครับรูปปั้นดาวผมน่าจะหมดแล้วมั้ง รูปปั้นดาวผมน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นหัวใจก่อนแล้วกันนะครับ นี่เอาประมาณนี้ หนึ่งสองสามอย่างนะครับผมก็คือรูปปั้นแล้วก็แท็บ แล้วก็ เอ่อตัวสายไฟนะครับไอเราจะทำยังไงนะครับผมหนึ่ง ปั๊ววางรูปปั้นไปก่อนหนึ่งอัน นี่เอาสองอันก็ได้อ่ะ ปั๊บสองอัน สามอันเลยก็ได้อ่ะสามอันปุ๊บแล้วเราก็วาง เนี่ยวางไอ้แท็บอ่ะปุ๊บ มาไว้ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เห็นนะ แล้วก็วางสายสีเขียว วางสายสีเขียวระหว่างแท็บกับรูปปั้นนะครับ อ้าว เดี๋ยว นี่เราต้องมีไอ้สีแดงอันนี้ด้วยไว้ก็ดีนะครับกันเราวางพลาดนะครับ นี่แล้วเราก็เดิน เห็นนะ เราเดินเหยียบเราก็ได้เลือดแล้วนะครับ มันจะช่วยเรานะครับผมช่วยได้เยอะเลยในการเราแบบ ฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับในการที่เราฟาร์มพวก ฟาร์มพวกอีเวนต์แบบเวลาเราตีไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครที่อยากได้ map นะครับผมก็อย่าลืม ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะเป็นการแจกอะไรนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ